ถ้าคุณเป็นแฟนเกมแนวสร้างเมืองคุณต้องไม่พลาดคลิปนี้ เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึง 3 เกมแนวสร้างเมืองที่เข้ามาใหม่ในปี 2025 นี้ โดยที่ทุกเกมนั้นจะมีความสนุกสนานและกระตุ้นให้คุณใช้ความสามารถและจินตนาการอย่างเต็มที่ ซึ่งแน่นอนว่าทุกเกมนั้นจะมีความพิเศษและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป มาดูกันว่ามีเกมไหนบ้างที่น่าสนใจสำหรับคุณ มาเริ่มกันที่เกมแรก Anno 117 Pax Romana เกมภาคใหม่กล่องยังไม่แกะจากซีรีส์ Anno ซึ่งพัฒนาโดย Ubisoft และมีกำหนดวางจำหน่ายในปี 2025 นี้ แต่ยังไม่ระบุวันนะครับ ซึ่งเกมนี้คุณจะต้องสร้างเมืองและบริหารทรัพยากรของจักรวรรดิโรมัน โดยที่เกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นผู้ปกครองจักรวรรดิโรมันในยุค Pax Romana ในปีคริสตศักราชที่ 117 ซึ่งนับได้ว่าเป็นยุครุ่งเรืองและสงบสุขที่สุดของจักรวรรดิโรมัน ตัวเกมนี้นอกจากการสร้างเมืองแล้วยังมีการค้าและการขยายอาณาเขตอีกด้วย ซึ่งการตัดสินใจของคุณนั้นจะส่งผลต่อเมืองและประชากรในจักรวรรดิ ซึ่ง Anno 117 นี้จัดเต็มไปด้วยระบบการสร้างและการบริหารเมืองอย่างสมจริง มีทั้งการวางแผนโครงสร้างเมืองและการพัฒนาระบบถนนและอาคารสาธารณะ และยังมีระบบเศรษฐกิจแบบโรมันแท้ๆ เส้นทางการค้าที่สมจริง และยังมีการบริหารความสุขของประชาชนอีกด้วย แน่นอนว่าเสน่ห์อีกอย่างก็คือการขยายอาณาจักร คุณสามารถบุกเบิกดินแดนใหม่ การสร้างกองทัพของคุณ หรือแม้แต่ว่าคุณจะเลือกทางสันติคุณก็ทำได้ เตรียมตัวเป็นผู้พิชิตแห่งโรมได้แล้วใน Anno 117 มาต่อกันที่เกมที่ 2 Sid Meier's Civilization 7 หรือที่เรารู้จักกันดีใน Civilization ภาคใหม่ล่าสุดของเกมแนววางแผนและสร้างอารยธรรมสุดโด่งดัง มาพร้อมการบริหารเมืองที่ครอบคลุมและกว้างขึ้น และเพิ่มความสมจริงมากขึ้นทั้งการทูตและการสงคราม และแน่นอนมีกราฟิกที่ทันสมัยและจัดเต็มอย่างแน่นอน และยังมีการอัปเดตอารยธรรมใหม่ๆ ปรับปรุงอารยธรรมเดิมที่มีอยู่ให้น่าสนใจยิ่งขึ้นด้วย เกมสุดโด่งดังนี้วางจำหน่ายแล้วเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2025 ที่ผ่านมา พร้อมทั้งคะแนนรีวิวที่สูงชนเพดาน ได้ 4.5 เต็ม 5 คะแนนจาก Windows Central ได้ 5 เต็ม 5 คะแนนจาก VGC และได้ 9 เต็ม 10 คะแนนจาก Destructoid และระดับคะแนนเกรด A บวกจากค่ายอื่นๆอีกด้วย Civilization 7 จึงเป็นอีกเกมสำหรับสายแนวสร้างเมืองวางกลยุทธ์ที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง สุดท้ายกับ Foundation 1.0 หลายๆ คนน่าจะเคยเห็นเกมนี้กันมาบ้างแล้ว Foundation 1.0 วางจำหน่ายเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2025 ที่ผ่านมา เกมแนวสร้างเมืองยุคกลางที่เน้นการบริหารทรัพยากรการค้าและการพัฒนาเมือง ต้องบอกว่าใครที่ชอบแนวชิลๆแต่ลึกซึ้ง ต้องลองเกมนี้เลยครับ เพราะเกม Foundation เราจะไม่ทำสงครามกับใคร แต่เน้นการพัฒนาเมืองเป็นหลัก ปรับแต่งอาคารโบสถ์ปราสาทสะพานในรูปแบบของเราเองทำให้แต่ละเมืองนั้นมีความสวยงามและเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน อีกทั้งการจัดการระบบทรัพยากรที่เหมาะสม การเก็บภาษี การจัดหาสินค้าให้ตลาด การควบคุมเส้นทางการค้า จะช่วยให้เมืองของคุณรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป สรุปแล้วถ้าคุณเป็นคนชอบเกมแนวสร้างเมืองที่มีอิสระ มีระบบเศรษฐกิจที่ท้าทาย และงานคุณภาพที่เป็นเอกลักษณ์ Foundation 1.0 คือเกมที่คุณต้องเล่น และนี่ก็เป็น 3 เกมแนวสร้างเมืองที่มาใหม่ในปี 2025 นี้ที่เรานำมาฝากกัน ทุกเกมต่างก็มีความพิเศษและความท้าทายในการสร้างเมืองและบริหารเมืองที่แตกต่างกันไป ถ้าคุณชื่นชอบเกมแนวสร้างเมืองแบบไหน หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมเหล่านี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย